ทุกคนนะครับวันนี้นะครับมื้อกลางวันของออฟฟิศเรานะครับก็พี่นุได้บอกให้น้องๆเนี่ยไปซื้อของกินมาซึ่งเป็นของกินที่ชอบกินแล้วก็ไม่ชอบกินนะครับโดยจะมีเกมให้เล่นนะครับโดยที่ทุกคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าพี่นุเนี่ยจะเล่นเกมอะไรนะครับก็ของกินก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ของใคร
ได้ครับ
อันนี้พี่เติ้ลนะฮะอันนี้ของใคร
พี่ต้นครับ
พี่ต้นอันนี้ของใคร
บอส
บอสนี่ของใคร
ตา
เดี๋ยวให้คนที่เล่นนะมานั่งตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่นุจะบอกกติกานะครับว่าเล่นอะไรนะครับไปดูกัน ตอนนี้นะครับเจ้าของของกินนะครับก็ได้นั่งตามจุดของกินนั่นแหละ
ไม่คือ
เดี๋ยวพี่นุจะลองถามทีละคนนะครับสมมติถาม บอสเลยกันบอสเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากเอาของตัวเองเนี่ยให้คนอื่นกิน1ชิ้นบอสให้อะไรและให้ใครคิดได้เร็วครับ1 2 3ให้ใครครับ
เนี่ยครับยาอมครับให้ต้นฮะ
ให้ต้น อันนี้ลองให้เฉยสมมติจะไม่กินจริง
อ๋อสมมุติอ๋
สมมติ
อ
แล้วถ้าต้นน่ะ
อ่านแมวไปเลยไปเพื่อน
โอ้โห เดี๋ยวก่อนกินยังไงเนี่ย
อาหารแมวก็เอามาเหรอโอ้กินได้เหรอ
กินได้พี่
พี่เติ้ลนะ
อะไรครับก็จะเอาน้ำ
ให้ใคร น้ำ
ให้ต้าครับ
ให้ต้า
เพราะว่าเป็นน้ำที่มีทุกอย่างในเซเว่นอ่ะ
โอ้โห
กดรวมมา อาต้า
ผมก็เบาๆแล้วกันกะปิให้พี่เติ้ลแล้วกัน
อย่างนี้นะฮะก็ตอนนี้รู้แล้วว่าใครรักใครไม่ชอบใครเนี่ย ตอนนี้รู้ไหมว่าพี่รู้จะเล่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เลยตื่นเต้นไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้ ก็
ตื่นเต้นแอบตื่นเต้นอยู่เพราะไม่ปกตินี่ต้องแง้มๆมาทีนี้
แอบตื่นเต้น
ต้อง
ไม่บอกอะไรเลย
แต่นี้ไม่รู้อะไรเลยถ้าให้พี่เติ้ลเนี่ยเอาของเพื่อนมากินเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรให้เลือกได้หนึ่งอย่างหยิบเลยนะครับหยิบเลย
เฮ้ย
อ่ะเอานี่
เฮ้ย
เอา
โอ้ยพี่เป่า
โอ้โห
พี่ต้นนะพี่ต้นเอาอะไร
ขนมจีนพี่เติ้ลเลย
เอาขนมจีนหยิบไปเลย
เนี่ยอันนี้คือชุดนึงเลยไง
มันมีไข่ด้วย
บอสยังหยิบได้นะ
ครับ
หยิบอะไรบอสหยิบอะไร อ้าว ต้าหยิบอะไรต้าอะไร
เอาอะไร
เอาก็คิดแล้วกัน
นั่นไงว่าแล้ว
อันนี้เอาไว้ที่หน้าตัวเองเลยนะครับตอนนี้
อ้าว
เอาพี่ต้นไม่เหลืออะไรเลย
เอากูยังไม่ได้หยิบของใครเลยอ่ะ
เอาพี่ต้นยังเหรอ
หยิบไป
ยัง
ก็หยิบของต้นมาไง
แล้วหยิบแล้วไง
เนี่ยหยิบเป่าไป
ก็หยิบมาแล้วแล้วโดนเขาหยิบไปนี่ไง
อ๋อกู
เดี๋ยวเราจะบอกกติกาจริงๆแล้วตอนนี้นะครับ
เอ้ย
สำหรับกติกาในวันนี้นะครับเพื่อสร้างความสามัคคีนะครับในออฟฟิศของเรานะ
กูอะเดี๋ยวนะ
กลัว อะไร
กูตังหงิดแล้วเดี๋ยว
ใช่ อะไร รู้แล้วเหรอ เพื่อสร้างความสามัคคีในออฟฟิศของเรานะเราจะทำการกินอาหารแบบพระธุดงค์โดยการนะครับเอาของทุกอย่างเนี่ยมารวมกันทั้งหมดเลยแล้วก็กินอยู่แบบง่ายนะพระเนี่ยเขาจะแบบว่าคือ
กินง่ายอยู่ง่าย
อยู่กินง่ายอยู่ง่ายซึ่งพี่นุเห็นว่าอย่างพี่เติ้ลเนี่ยคือแบบเรื่องมากเกินเรื่องกินนะฮะ พระเนี่ยเขาจะตัดเรื่องของรสชาติออกไปเลยนะฮะตัดเรื่องรสชาติออกไปเขาเรียกการฉันแบบรามันอันนี้ไม่แน่ใจถูกหรือเปล่าเดี๋ยวหาข้อมูลแล้วใส่ไว้ นะครับก็คือเวลาพระเขาไปบิณฑบาตอะไรได้มาหมดแล้วเนี่ยเขาจะไม่เอาออกจากบาตรเลยแล้วเขาก็จะใส่ไว้ในบาตรรวมกันแล้วก็คนรวมแล้วก็กิน
ยกเว้นน้ำ
บางองค์ใส่น้ำเข้าไปด้วย คือเขาเรียกตัดจากกิเลสเพื่อไม่ให้มีความอยากกินนู่นกินนี่กินนั่นดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะกินกันแบบนี้เลยนะครับทั้งหมดทุกอย่างรวมกันแล้วลองกินดูว่าเป็นยังไง
แต่ละคนต้องกินของตัวเองหมดเลยเหรอ
ไม่คือรวมกัน
รวมกันทุกอย่างเลยพี่
เย็ดโด
ทุกอย่างรวมทุกอย่างรวมกันแล้วคนให้เข้ากันให้หมดแล้วก็กินเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับพร้อมแล้วทุกคนเนี่ยจะมีงบไปคนละ100ซื้อของที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบมานี่เป็นการฝึกพี่นุผ่านมาแล้วพี่นุเคยบวช
จริงปะเนี่ย แต่ตอนไหน ไม่ตอนนี้ตอนนี้
ไม่ใช่ตอน
มันต้องสักคำนึงแหละ
กูผ่านมาแล้วกูถึงมาทำสอนพวกมึงเนี่ยมันทำให้พี่นุเนี่ยมีสติมีสมาธิเนี่ยพี่ต้นเนี่ยหลงหลงลืมลืมเดี๋ยวมึงกินนี้เข้าไปมึงจำแม่นเลยมาเลย ทุกอย่างจะรวมอยู่ในนี้ อันนี้เส้นขนมจีนแต่นี้เป็นเส้นแบบเส้นหมี่
เส้นหมี่เส้นหมี่
อ่ะใส่ไปก่อนเลยเส้นอันนี้น้ำเงี้ยว
โห
อันนี้เป็นน้ำจากเซเว่น
มีชามะนาวด้วยนะ
ราดไป ชามะนาวน้ำเงี้ยว
อย่างน้อยก็มีเนื้อให้กินแล้ววะ
น้ำยา ฮอทดอกนะฮะเอาไม้ออก
นึกถึงอันเนี้ยที่เขาขยำไปให้อาหารหมูอ่ะ
นี่
ไข่ดิบ โอเค เพื่อสร้างความสามัคคีอุ้ยหน้าตาน่ากินนะ
วาซาบิวาซาบิ
ถั่วมันเป็นรสวาซาบิ
น้ำกะทิอ่ะใส่ไปเพิ่ม
น้ำกะทิ
ปลาแห้งบีบีเราใส่ไปเลย ขาไก่
ธัญพืช ซาลาเปา
ถั่วเตาวาซาบิอีกอันนึง
ไฮไลท์หน่อยไหม
อะไรครับ
อาหารแมว
อาหารแมวเอาใส่ครับกลิ่นอย่างแรงเลยครับอันนี้
โอ้โห
โอ้ เป็นน้ำผลไม้มะเขือเทศ
กะปิ
กะปิ กะปิ อันนี้เป็นลูกอมฮอน ใส่ไปด้วย อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้นะครับของทุกอย่างเนี่ยก็มารวมอยู่ในกระมังแล้วนะครับเดี๋ยวพี่นุ้ยทำการคนนะครับให้มันเข้ากันนะครับ นี่ฮะ ทำการคนให้มันเข้ากันนะครับโอ้ยน่ากินอยู่ยังมีอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับ
เป็นหัวหอมใส่มาเลย โอเค
เหมือนยำอะ
เพิ่มดับกลิ่นคาวสักนิดนึงโอ้มันก็เหมือนในน้ำเงี้ยวอะนะ
กินได้ดูนะกินอ่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วหน้าตาเนี่ยก็เหมือน ขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นแหละ
ใช่ใช่
แจกจาน
อ้าวถ้วย
เฮ้ยเล็กไปเล็กไปเอางี้แล้วกันเพื่อความยุติธรรม
ใครถ้วยมัน
หลับตาแล้วตักเองหลับตาหลับตา
เฮ้ยตักน้อยแน่นอนเลยอะ
เฮ้ย
มันจะตรงไหมอ่ะ
ตักเลยโอเค โอเคนี่ของพี่เติ้ลนะครับถ้วยแค่นี้หมดอยู่แล้วปกติอ่ะหมดอยู่แล้วตาหลับตาแล้วตักโอเคโอเค
อยู่ หมดอยู่แล้วหมดอยู่แล้ว
เฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะนี่
โอเค
กลิ่นแบบสุด
โอเคพอมา
มีขย้อนด้วยนะ
ต้าไม่เป็นไรโอเคอันนี้ของต้าบอสหลับตาหันมานี้หันมานี้
เฮ้ยอย่าเล้งอย่าเล้งก่อนอย่าเล้งก่อนเดี๋ยวคนใหม่คนใหม่
คน
คนใหม่คนใหม่คนใหม่
โอเค ตักบอสตักยังไง
เอ้ย
ตักโอเค มา อันนี้คือของบอสตักเลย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 
ตักได้ปะ
โอเคมาเดี๋ยวอีกทีนึงอีกทีนึงปล่อยก่อน
ถึงวะพี่
โอเคพอเฮ้ยตักไปตักมาจะหมดเหมือนกันนะทุกคนก็ได้อาหารแล้วแหละนะฮะใครที่ไม่พอเติมได้
พวกน้องๆเนี่ยจะมีปฏิกิริยากันนะแต่ว่าไม่ใช่กับพี่เติ้ลเพราะว่าพี่เติ้ลเป็นคนกินง่าย
เนี่ยคอนเทนต์นี้เกิดขึ้นเพราะพี่เติ้ลเลยเนื่องจากกินยากพี่เติ้ลก่อนละกันเป็นพี่ใหญ่พี่เติ้ล
เอ้า
นี่น่าจะเป็นซาลาเปา
คำแรก <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เป็นพระเราฉันเหมือนพระเดี๋ยววางก่อนพนมมือขึ้นมาครับข้าวทุกจาน
พระไม่ได้ท่องอย่างนี้
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อาหารทุกอย่าง
นี่มันเด็ดหรอวะ
อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า
ของมีค่า คนจนคนยาก
อ้าวคนละวัดกันแล้ว
เอาคนละวัด
คนละวัดนะครับ
มีมากหนักหนา
มีมากหนักหนาสงสารมารดาเด็กตาดำ
สงสารมารดาเด็กตาดำ
สาธุ3 ครั้ง
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสู่คิด
สู่ขิดอะไรของมือ พี่เติ้ลกินครับ
เฮ้ยกลิ่นมันเหมือนมึงเคยไปวัดมาแล้วเขาแบบล้างจานรวมกันอะกลิ่นนี้เลยเว้ย
อ๋ อลองดูดิ
มิก
เฮ้ย
ยังไงพี่
อร่อยเหรอ
อย่างนี้นะ
อ้าวต่อไปต้า
นี่เผื่อๆนี่ขอเติมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยแรกเลย
ต้าคำหนึ่ง
เฮ้ยอร่อยอยู่
ต้าโดนไปแล้วคำหนึ่ง
พอกินได้
พอกินได้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมตัดจากกิเลสตัดจากรสเฮ้ยพี่เติ้ลคำสองแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้หิวแล้ว
กินได้เลยกินได้เลยถ้าคนที่กินแล้วเพราะเราต้องกินให้หมด
นี่ดีวะ
เฮ้ยอันนู้นอร่อยอร่อยกันไปแล้วเฮ้ยกลายเป็นว่าอร่อยเว้ย
เฮ้ยอร่อยเว้ยอร่อย
มันหวานอ่ะ
เฮ้ยกูหวานนะกูชอบเลย
<laughs> บอส
หวานไปหวานมานี่มีเปปเปอร์มินต์ด้วยว่ะ
เฮ้ย บอสลองดูครับ เผื่อจะติดใจ
อืม
ฮะ
ได้
ได้
เออ
เฮ้ยตอนนี้มีเหมือนต้นคนเดียวที่แบบจะแบบ
ไม่ได้เป็นคนไม่ชอบกินหวานนะ
อ๋อมันหวานเหรอ
หวานมากพี่
หวาน
อืม
เอาคนอื่นทำไมได้อะ
อุ้ย
มันหวานอะไร
ฮะมีอะไรเต้ยมีอะไร
กิน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตก็มานะฮะ
คือตอนนี้ดูไม่ออกว่าอะไร
โดนอะไรครับ
อือหือกระดูก
กระดูกเอาทางนู้นเลยอร่อยกันใหญ่เลย
ฮอนคูใช่ไหม
เฮ้ยพี่เติ้ลจะหมดแล้วนะเฮ้ย
เพิ่งหิวมาแล้ว
พี่เติ้ลจะหมดแล้วนะ
ถามว่ากะปิไปไหนกันใช่ไหม
เฮ้ยคนนี้มันแบบเข้ากันก่อนดิ
ลูกเบลเลอร์เลย
หวานไหมต้น
ตอนนี้พี่ต้นทำใจอยู่นะฮะ
หวานหวานหวานมันหวานนะ
มันคือรสชาติมันได้แต่แค่มันหวานเกินไปใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูครับว่าใครจะกินหมดเป็นคนแรกครับและใครจะหมดคนสุดท้าย
ไอ้บอสไปแล้วไอ้บอสไปแล้ว
บอสไปแล้ว ไอ้นุจะเอามากินเนี่ยพี่นุเขาอุตส่าห์จะเอามากินนะเนี่ย
อ๋อพี่นุ้ยมากินด้วย
มึงไปตัดกำลังแล้วอ่ะมึงอย่าเพิ่งโง่สิให้พี่นุเขากินก่อนดิ
ได้ ถ้าพี่นุไม่กินดราม่าแน่ นะฮะให้พี่เติ้ลตักให้ได้เลย
อาหารแมวพี่ อ่ะ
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 เราหิวใช่ไหมเห็นเขากินกันแล้วก็อร่อยเลย
บอสไหวเปล่าบอสถึงกับอ้วกแล้วถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะอ้วกถือว่าจบแล้วกันนะพี่นุจะลองชิมนะครับ
แล้วมึงจะเอาเปลือกมาใส่ทำไมวะอ๋อก้างปลา
มันมีฮอนเย็นๆอ่ะ
นี่น่าจะ อาหารแมวปะเนี่ย ไอ้บอสมึงออกจากเฟรมไปเลยได้ไหม กองน้ำเฮ้ยอย่ามีเสียงดิมึงตัดกำลังพวกกูนี่หว่า
ขนมอะไรเป็นแท่งเลยวะ
ธัญพืชธัญพืช
มันก็เหมือนอาหารที่แบบมันไม่คุ้นอ่ะ มัน
เหมือนเราไปต่างประเทศ
ใช่ตอนไปเกาหลีครั้งแรกก็กินไม่ได้เลยนะแต่ตอนนี้ทุกวันก็กินอาหารเกาหลีได้อาหารญี่ปุ่นได้นะพี่เติ้ลจะหมดแล้วนะครับ โอ้โห
เพราะพี่เติ้ลเคยบวชไงแล้วก็เคยเป็นแบบเนี้ย
เฮ้ยกินด้วยเหรอกินแบบนี้ด้วยเหรอจริงอ่ะ
จริง
ที่วัดอ่ะง่ายมาก
เนี่ยอาหารแมวอ่ะอร่อย มันไม่ได้แย่
นี่แหละมันคือแบบว่าให้เราตัดซึ่งรสกลิ่นออกไปมันก็คือทุกอย่างจริงๆแล้วเวลาเรากินไปมันก็จะไปรวมอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
ใช่
ตอนนี้นะครับพี่เติ้ลนะครับหมดไปหนึ่ง
ครับ
แล้วต่อที่จาน 2นะฮะเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วใช่ไหมพอเราผ่านไปได้แล้วนะครับตอนนี้น้องต้าเนี่ยก็ยังแบบ
ใช่ครับ ธรรมดา
คนๆอยู่ ต้นเนี่ยอึนมากส่วนบอสเนี่ยอ้วกกลับมาสู้ครับบอกว่าผมอยากลองขอกำลังใจให้บอสด้วยนะครับว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่า
เฮ้ยปลาแห้งอร่อยอ่ะบวกกับอาหารแมวนี่เข้ากันเข้ากัน
พี่เติ้ลนี่คือเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับเหมือนกินขนมจีนเลยนะพี่นุก็มากินด้วยนะครับตอนนี้โอ้ตอนนี้พี่บอสใจสู้ครับ ต้นยังสู้อยู่นะ พี่เติ้ลนี่มึงเหมือนว่ากินมาธรรมดามาก
เฮ้ยมันอร่อยนะ
เฮ้ยจะหมดเอานะเนี่ย แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับของพี่นุนี่ก็หมดแล้วนะครับทุกคน
ครับ
ก็สรุปว่าพี่เติ้ลเนี่ยผ่านเลยพี่นุให้แบบ10เต็ม10ตบมือไปเลยครับ ส่วนน้องๆเราฝึกกันใหม่น้องบอสนะฮะต้องไปตัดออกจากกิเลสคุณยังแบบหลงไหลในภาพรสกลิ่นอย่างพี่เติ้ลเนี่ยเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่เลือกหน้านะ <laughs> ใช่ไหมเขาก็ไม่เลือก
ก็ต้อง เลือกหน่อย
เนี่ยบอสอย่างบอสนี่ก็พยายามเห็นความพยายามแล้วแต่ว่า
พยายามแล้วพยายาม
ยังไม่ได้ต้นก็คือยังไม่ผ่านเหมือนกัน3คนนี้คือไม่ได้เลยนะครับนี่ถ้าน้องทรายมาคิดว่าไงวันนี้น้องทรายหยุดนะ
โอ้ยหมดนี่เลย
มื้อต่อไปนะฮะ พี่นุจะให้เขาลองซื้อของมารวมกันอีกดูว่าจะซื้อเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วซื้ออะไร
สำหรับพี่เติ้ลเนี่ยคือที่กินได้เพราะว่ามันก็กินได้คือมันไม่ได้รู้สึกแหวะไม่รู้สึกอะไรคือคนกินง่ายไม่ใช่กินง่ายหรอกคือมันกินได้ไงฝากคำคมนะครับ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเรื่องมากในการกิน
สำหรับบอสนะครับก็เป็นการกินอะไรแบบเนี้ยครั้งแรกยังไม่เคยต้องทำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบกินไม่ได้เลย <coughs> กินได้ประมาณ3คำครับ
พอกินเข้าไปแล้วรู้สึก
รู้สึกแบบมันดันออกครับพี่มันกินไม่ได้จริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวจะพยายามฝึกครับลองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับของต้านะครับคำแรกที่กินมันก็คิดว่ากินได้นะแต่ว่ารสชาติมันแบบอาจจะคิดเรื่องรสชาติเพราะว่ามันหวานด้วยมันหวานจัดหวานจัดเลยอะเพราะว่าไม่ค่อยกินหวานจะลองฝึกกินดูครับเพราะว่ายังไม่ได้บวชเหมือนกัน
รู้สึกแบบ ตอนแรกคิดว่าตัวเองนะกินได้อยู่แล้ว มันจะพุ่งอ่ะพี่นุแบบมันจะรู้สึกออกแล้วรสชาติคือหวานมาก คือเป็นคนไม่ชอบกินหวานด้วยนะครับ ถ้าเกิดหวานมากๆ มันจะรู้สึกแบบฝืดๆคอ
สำหรับการกินแบบนี้นะครับพี่นุก็เคยกินมาแล้วนะครับในตอนบวชเนนนะครับเมื่อตอนเด็กๆพี่นุนั้นบวชเนนภาคฤดูร้อนนะครับบ่อยๆนะครับแล้วก็ พอไปอยู่ในวัดเนี่ยโอกาสได้กินแบบนี้นะครับก็เลยพอกินได้นะครับคือความรู้สึกตอนกินเนี่ยมันก็ไม่ได้อร่อยเหมือนอาหารปกติหรอกแต่คือ ก็มันถึงเรื่องการฝึกนะฮะความอดทนก็คือเรารู้แน่ๆว่าไอ้สิ่งที่เรากินไปมันไม่ได้ทำให้เราแบบตายอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันกินได้ฝึกความอดทนจะพาน้องๆนะครับไปฝึกกับพระธุดงค์จริงๆแล้วไปอยู่ในวัดนะครับอาจจะเป็นคลิป24 ชั่วโมงในวัดกับพระธุดงค์นะฮะหรือว่าอาจจะไปในถ้ำที่มีพระอะไรอย่างนี้ก็ต้องคอยติดตามกันฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย